안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวที่แบบว่าโคตรน่ายินดีแล้วก็โคตรน่าตื่นเต้นเลยนะครับทุกคนเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยรอคอยกันมานานแสนนาน ล่าสุดในตอนนี้ทาง YG เนี่ยได้ปล่อยโปสเตอร์ใหม่ออกมาสำหรับ BABYMONSTER แล้วนะครับ พร้อมกับปักวันอะไรบางอย่างด้วย นั่นก็คือโปสเตอร์เดบิวต์ Sharp One Teaser นั่นเองนะครับทุกคน เป็นการออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งหลังจากที่หายไปนานมากๆ ครั้งนี้เนี่ยเป็นโปสเตอร์ที่เรานั้นเนี่ยได้เห็นอะไรมากขึ้นกว่าเดิมแล้วกับงานอาร์ตของ YG นะครับ ไม่ใช่พื้นหลังสีพื้นธรรมดาทั่วไป แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยดูเหมือนจะเป็นพื้นผนังหรือคอนกรีตนะครับ แล้วก็มีการพ่นสีคล้ายๆกับสเปรย์หรือว่าทาบลงไปเนี่ยบนพื้นคอนกรีตนี้ที่เป็นสีดำทึบทาบด้วยสีแดงนะครับ ตัดกันเห็นได้ชัดเลย เหมือนเป็นความแบบว่าดุดันแข็งแกร่งมากๆ แต่ว่าก็ไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วนะครับทุกคน มีเพียงแค่พื้นหลัง แล้วก็ตัวหนังสือ BABYMONSTER ที่เป็นโลโก้ใหม่ พร้อมกับปักวันนะครับวันที่ 27 เดือน 11 นั่นก็คือเดือนนี้ช่วงสิ้นเดือนนั่นเอง ซึ่งวันที่ปักไว้ในโปสเตอร์นั้นนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นอะไร แฟนๆ บางส่วนบอกว่าน่าจะเป็นวันที่เด็กๆ BABYMONSTER จะเดบิวต์อย่างเป็นทางการหรือว่าปล่อย MV แต่ว่าบางส่วนก็บอกว่าน่าจะเป็นการนับวันหรือว่าปักวันสำหรับการปล่อยทีเซอร์ของสาวๆ BABYMONSTER แบบเต็มตัวแบบเต็มรูปแบบ เพราะว่าก็ยังเขียน coming soon ด้วยนะครับ แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม อย่างน้อยเราก็รู้ว่าวันที่ 27 นั้นเนี่ยจะมีอะไรให้ดูแน่นอนนะครับ ใครคิดว่าจะเป็น MV มาเลย หรือว่าเป็นทีเซอร์อะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ มาพูดคุยกัน แต่ที่แน่ๆเนี่ยโปสเตอร์ใหม่มาแล้ว โลโก้ใหม่ก็มาด้วยนะครับทุกคน เป็นโลโก้ที่เปลี่ยนหมดเลยทุกแพลตฟอร์มของ BABYMONSTER เป็นโลโก้ที่มีความเก๋มากๆเลยนะครับ เป็นตัว B แล้วก็ตัว M นั่นก็คือเบมอนนั่นเองนะครับ สมกับการรอคอยหรือเปล่าทุกคนว่ายังไงกันบ้าง กับสิ่งที่ทางค่าย YG Entertainment นะครับให้มาโปสเตอร์นี้และโลโก้ใหม่ก็คอมเมนต์มาได้เลย แต่ยังไงก็คือเราเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะดีใจแล้วก็ตื่นเต้นกันไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ คลิปนี้เราต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับทุกคนกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย สวัสดีครับ 안녕.